เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
อ้าวพ่อ
จอม ตื่นแล้วเหรอ
พ่อจะไปไหนแต่เช้าเนี่ย
ก็ ไปหาเจ้านายแกน่ะ
จอมไปด้วยนะ
นี่เดี๋ยวก่อน กระตือรือร้นผิดปกติอย่างเงี้ย มีอะไรหรือเปล่าฮะ
ถ้าเจ้านายปลูกข้าวสำเร็จ แม่อาจจะกลับมาอยู่กับจอมก็ได้นะ
แน่ใจนักเลยนะ
จอมอยากให้แม่กลับมาอยู่กับจอม จอมคิดถึงแม่
มีหน้าล่ะ แกถึงช่วยเจ้านายแกเต็มที่ แน่ใจนะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะ
เกี่ยวก็นิดนึงก็ได้
เพิ่งหวังสูงเลย เขาอาจจะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ได้
ตื่นเช้ามาด้วยเหรอคุณนาย อ้าว พี่เทพ เจ้าจอม มาทำไมกันแต่เช้าเนี่ย
ว่าแล้ว เจ้านายก็ต้องยังไม่ตื่น
ตื่นแล้ว สงสัยเข้าห้องน้ำ
ไม่นะครับตะกี้จอมไปเข้าห้องน้ำก็ไม่เจอนะครับ
หายไปไหนเนี่ย
เจ้านายครับ เจ้านาย เจ้านายครับ เจ้านายครับ เจ้านาย เจ้านายอยู่ไหนครับ
คุณหนู ไปไหนเนี่ย
จอม เจอไหม
ไม่เจอครับ
ของเขานะ เจอไหมชมพู
หลังบ้านไม่มีพี่เทพ
เขาไปไหนของเขานะ ได้คุยอะไรกันบ้างหรือเปล่า
เขาถามเรื่องพ่อของเขา เรื่องที่ทำนาแบบไม่ใช้เครื่องจักรน่ะ คุณท่านไม่เคยต้องใช้เครื่องจักรเลย คนในหมู่บ้านก็พร้อมใจกันมาช่วยลงแขก ดำนา ส่วนควายก็มาจากธนาคารควายของพ่อ คุณท่านเป็นคนสนับสนุนตั้งแต่แรก ให้เอามาช่วยไถนา ได้ข้าวก็เอามาเก็บที่ยุ้งฉางรวม ใครจะกินก็แบ่งเอาไป เหลือมากก็ขาย
แล้วมีกำไรเหรอ
ก็อยู่ได้นะ เพราะคุณท่านไม่เน้นเครื่องจักร ปุ๋ยเคมี ต้นทุนก็ไม่สูง ตอนนั้นทุกคนก็มีความสุขดี แต่มาตอนหลัง คนใหม่ๆใจร้อน อยากรวยเร็ว ก็เน้นปุ๋ยเคมี เครื่องจักร ยาฆ่าหญ้า คนก็เริ่มป่วยมากขึ้น จนกระทั่งคุณท่านเสีย คนก็ทิ้งนาไปเข้าโรงงานกันหมด
ทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลย
อ้าว ก็เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ จะไปรู้อะไรล่ะ น้าสีดา ก็ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด พ่อฉันนะก็เป็นตุเป็นตะ ว่าน้าสีดาป่วยเพราะสารเคมีที่ใช้ในนานั่น เขาก็เลยค้านสุดตัว
งั้นเหรอ
คุณท่านนะ เป็นพ่อพระของทุกคนที่นี่ เราทุกคนเคารพท่านอย่างที่สุด คุณหนูคงช็อกเพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน แต่ฉันก็พูดเรื่องจริงนะพี่ ฉันสงสัยด้วยซ้ำทำไมแม่เขาถึงไม่ยอมบอก หรือว่าแม่เขานั่นแหละที่สอนให้ลูกเกลียดพ่อ
ถึงจะเป็นเรื่องจริง เขาควรได้รู้จากปากแม่ของเขา ไม่ใช่จากปากคนอื่น
เป็นแม่ลูกแบบไหนกันนะ
ชมพู ลองคิดดูนะ เขาอยู่กับแม่เขามาตลอดชีวิต เขาจะทำใจได้ไหมถ้าแม่ปิดบังความจริงเรื่องพ่อลองคิดดูสิ
ตายจริง นี่ฉัน โอ๊ย ฉันทำร้ายเขาชัดๆเลยนี่นาพี่เทพ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆนี่นา
หรือว่า
อะไรเขาจะทำอะไร
เจ้านายจะหนีกลับบ้านไปแล้ว
เป็นไปไม่ได้ เขาไม่แน่ใจสอขนาดนั้น
ก็ไม่รู้สิเจ้านายยิ่งบ่นอยู่ว่าไม่มีใครมาช่วยเลย
ช่างเถอะ เขาคงยังไปได้ไม่ไกลหรอก เราแยกกันตามหาก็แล้วกัน ป้าจอม
ใครจะรู้ว่าเขามีปัญหากันล่ะ ผิดอีกแล้ว
น้าเห็นคุณหนูไหมจ๊ะ
ไม่เห็นเลยนะพ่อเทพ
ไม่เห็นเลยนะจ๊ะ ขอบใจมากจ้ะ
ลุง ลุงจ้าลุง ลุงแน่น ลุง ลุงเห็นคุณหนูไหมจ๊ะ
ไม่เห็นเลยจ้า
เจ้านาย เจ้านายครับ เจ้านาย เจ้านายอยู่ไหนครับ นี่ เจ้าทุย แกเห็นเจ้านายฉันบ้างหรือเปล่าฮะ ตอบหน่อยสิ ถามก็ไม่ตอบ ไปหาเองก็ได้ เจ้านายครับ เจ้านาย เจ้านายอยู่ไหนครับ เจ้านาย
ป้า ป้าจ๋า ป้าเห็นคุณหนูไหมจ๊ะ
ไม่เห็นเลยจ้าประเทศ แกเห็นไหม ไม่เห็น
ฉันก็มากับแกนี่จะเห็นได้ไง
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
ไม่มีใครเห็นคุณหนูเลยนะจ๊ะ ขอบใจมากจ้ะ
เจ้านาย เจ้านายอยู่ไหนครับ เจ้านายจอไม่ไหวแล้วนะ เจ้านาย
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
หนูอยากจะขอโอกาสแก้ตัวใหม่อีกครั้งค่ะ ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ทำให้ไม่พอใจ แต่ฉันเป็นลูก ฉันขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือกับฉัน เหมือนที่เคยให้กับคุณพ่อ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหรก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก